มื้อนี้อากาศคือร้อนแท้วะ
แม่
เอ้านี่ว่าไปหยังมาแต่ไส
โอ้ โอ้ยมาแต่บ้านแล้วเนาะเป็นได
โอ้ เป็นไดนี่
ข้อยบ่อยู่ได้ยินข่าวว่าโอ้ยหมู่เล่นคลิปว่าติ
บ่มีแล้วบ่มีหมู่แล้วข้อยละบ่มีหมู่ข้อยละท่าเจ้าอยู่ว่าซั่น2-3มื้อเมือยังโดนกะดอกกะเดี้ย
<laughs> โอ้ยสองสามมื้อจังได๋อยู่นี่ก็เมียว่ามันสามมื้อสี่มื้อตัว
เออเป็นไดยายเพ็ญน่ะคือเล่นดีแท้ข้อยเห็นเลาเล่นน่ะคลิปน่ะเล่นดีดีข้อยละมักคำเว้าเลาซะ
เออ คลิปใด
คลิปอันนั้นล่ะคลิป
คลิปอันล่าสุด
<laughs> เออ
ที่เขาเครียดให้ข้อยอะ
เออแม่นเครียด
เจ้าว่าเราเล่นติหั่น
เออเลาเล่นแล้ว
เรื่องจริงตัวนั้นนะ
อีหลีน่ะ
เออ ตัวข่อยสิง้อได้ตัวข่อยสิเฮ็ดให้เราใจดีได้จนว่าเมียแอ้แลยายแม่เอ้ย
เฮ็ดจั่งใด
โอ้ยก็เจ้าเป็นเจ้าก็อยากรู้จักเนาะ
ก็จั่งรู้จักล่ะเนาะอันนั้นเฮ็ดจั่งใด
เจ้าของก็เป็นคนโสดอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายคันข่อยเว้าไปมันก็สิบ่เป็นสุภาพบุรุษ
เอ้า
ก็สิว่าข่อยนี่หยาบคายกับสาวโสด
เอ้าก็อยากรู้อยู่หั้นล่ะ
อยากฮู้อีหลีหั่นนะ
อาก็อยากรู้นำอยู่หั้นล่ะ
อยากฮู้ว่าเฮ็ดจังได๋เขาจังเซาเครียดว่าติ
เฮ็ดจั่งใดเขาเซาเครียดหั้นน่ะคือมาเฮ็ดจั่งใดเลาอั่น
เชิง
เซิง
สามเที่ย
สามเที่ย
เที่ยแรกก็ยิ้มมุมปาก เที่ยสองก็ยิ้มเห็นแขวเที่ยสามหัวเต้นเต้น อย่าจื้อว่ะ หัวปานหูจักกับเขาดิกูมีผัวกับหูจักกับเขาเจ้าหูจักกับหมู่อยู่ติ
เอ้า มันเป็นเรื่องของธรรมชาติมันจินตนาการไปเองได้เรื่องจั่งซี้น่ะ
โอ้
มันบ่จำเป็นต้องว่ามีบ่มีนำหมู่ดอก
ว่าซั่นตั่ว เอ อ
เนาะ
เออ
มันก็ต้องมีความรู้สึกมีอารมณ์ทางนั้นนำแหน่อยู่หั้นล่ะผู้ใดถามก็ได้
ถาม ยอดอารมณ์ทั้งนั้น เดี๋ยวๆๆข้อยสิบอกเทคนิคให้บ่ หามีผู้มาข้อยสิมีสูตรให้เจ้าเอาบ่สูตรข้อยสิบอก
เออบอกแหน่
แป้งหน้าเด้เจ้าเคยใช้แป้งพับบ่
ก็ใช้แล้วเนาะทุกมื้ออยู่เนาะ
ได้ผลบ่
ก็ได้ผล
บ่ได้ผล
บ่ได้ผลเนาะ
ก็สวดเท่าเดี๋ยวนี้ล่ะติ
ก็คือเก่า
นั่นแหล้วคนใส่บ่เป็น ท่าขี้ทีเนาะท่าย้านแต่มันเปลี่ยน
หาจั่งใดซั้นน่ะมันค่อย
แล้วก็โอบเอาโอบเอานะหนารุ่นออกซ่อนขูดมันขูออกเป็นแผ่นเป็นแผ่นนั่นล่ะรับรองได้ผล
สิได้ ปานนั้นพู้นน่ะ
เอ
โอ
อย่างเข้าซอยนี่พี่ครับพี่ครับ
้
เอื้อยครับ
เจ้าก็ได้เนาะข้อย
หาเงินไปแต่จกรวยจกรวยรถ
เออข้อยสิลองเบิ่งอยู่ดอกบัดห่าข้อยได้เนาะห่าข้อยได้นำหมู่เนาะ
เออ บัดนี้มีเทคนิคเสริมอีกเด้อมัน
เสริมจั่งใด
นอกจากแป้งพับแล้วปุ๊บบางเที่ยความที่ว่ามันนั่นเฮาก็สิจำเป็นต้องเสริม
อืม
ด้วยการที่แบบว่าหวบ หวบมาไปจังซี่นะมันตึงมันต้องตึงหวบมาแบบงอนต่อ เอาอย่างน้อยครับ
โอ้ ข่อยก็เหี่ยวปานนั้นพุ่นบ่มันก็เหี่ยวปานนั้นพุ่นบ่
ก็บ่ล่ะก็ลองเบิ่งเว้ยมันสิได้ผลเหี่ยวบ่เหี่ยวก็ลองเบิ่งคันเจ้าหวบได้นั่นแปลว่าเหี่ยวคันหวบบ่ได้ก็แปลว่ายังโอเค
อ๋อก็ซั่นก็สิเอาตามนั้นล่ะสิพยายามใส่แบบเอายางมัดรุ่นข่อยเนี่ยสิบ่บัก5เซนพุ่นมันก็สิตึง
บาดนี้เวลาเจ้าย่างเข้าซอยแม่นบ่เวลาเจ้าย่างไปเซเว่นเจ้ามักย่างไปเซเว่นผู้เดียวแม่นบ่
แม่น
ยามมื้อคืนนี่ไปรถก็บ่ขี่ไปมื้อนึงก็ไปหาอยู่ห้องเห็นแต่รถเอ๊ะข้อยว่าสิอั่นไปยืมไขควงเห็นแต่รถคนก็บ่อยู่ มื้อนั้นถามมามื้อใหม่ไปเซเว่นบัดนี้แหม
นั่นแหล้ว
เออ มืดก็มืดนั่นล่ะเจ้าย่างไปแม่นบ่
อาแม่นมื้อนั้นล่ะ
กะว่าสิข่อยฮู้อยู่แผนเจ้าข่อยฮู้อยู่เด้น ก็เจ้าย่างไปมืดๆนี่หาฟุกแม่นบ่
มาท่าฟุกนั่นล่ะ
หาหมัน
ห่ามันหมาน
หมันบ่บัดนี้
บ่ หมาตัวหนึ่งก็บ่เห่า
โอ้ <laughs> มีแต่หอนมาติ
เออมา ว่าเพื่อฟูกว่าซั่นย่างไปก็บ่พ้อ
หยอกหยอกหยอกให้เครียดเด้อ
เออ
<laughs>
ก็บ่เหี่ยวปานนั้นดอกติ
เอ อนั่นล่ะลองเบิ่งลองเบิ่งมาสิได้เซาหอนลองเบิ่งเด้อ
อ่ะเราจะลองเบิ่งเด้อสูตรนี้เด้อ
เออเอาเอาเอาสละสละ
อือ
อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ ฮัดไว้ฮัดไว้เอาอย่างในรถก็ได้
เหี่ยวปานนั้นเพิ่นบ่เหรอ เบิ่งซอยกันแหน่ โอ้ข่อยเหี่ยวอยู่บ่เหรอ บ่เหี่ยวปานใดดอก